คนนี้คือเคเจ ฮ่าฮ่า ขึ้นภูเขาแล้วโอ้โห ถ่ายรูปดีกว่า ฮะ ใครโทรมาเปิดคุ้นๆ คิ้วขยกเลย เอื้อ เอื้อ อุ้ยเจือ จะบอกนะว่าฉันต้องใช้ ไม่ โทรศัพท์ที่ฉันใช้เวลามา 5 ปี จุดอดกินไปกินหมูกระทะมา 5 ปี 9 ปี
ว่าไงนาย นายปิดไฟแล้ว ห้องนอน
ไม่ โทรศัพท์ฉันกลายเป็นไม่
ปิดไฟ
เอาจริงดิ อี โอ้ อุ้ย
อย่าปิดไฟนอนแล้วนะ อาบน้ำได้เลย
<laughs>
ฉันนอนแหละ นอน
แต่ของ
ไม่รู้จักหลับจักนอน ไม่ง่วง ทิ้งกันทิ้งกันทิ้งกัน
คุยคุยมีกูจะจับ เออ จัดการผิดได้เว้ยโอ้ชิบหาย
นายไปอาบน้ำยัง
อาบแล้ว
ไม่มีที่ชาร์จอะสิคืนเนี้ย สายชาร์จไม่มีใช่ไหม
ใช่พัง
ใส่รองเท้า
หัวใจคืออะไรก็ไม่รู้เรื่อง
ข้างไหนเท้าคู่สีเหลือง
คืออะไรก็ไม่รู้เรื่องชอบแต่สุดๆคน กินใครก็ไม่ชอบ
นี่ รองเท้าคู่สีเหลืองไปด้วย
แต่สุดๆเจ็บ โอ้ยแก โอ้ยมึงหยุดด่ากูได้แล้วไอ้เคกูไม่หยุดมึงจะด่าไอ้เขา
เฮ้ย
ก็มางอน อะไรกับมึงเดี๋ยวมึงก็เหมือนพอพูดแล้วเหมือนจระเข้ เหมือน จิ้งจอก ที่ จิ้งจอกตัวใหญ่เท่า มึง เล่นพันพูดเป็นภาษา อีเลียนที่เป็นภาษาของ
ถอดชุด
อีเลียนที่
ถอดชุดไปไว้ในตะกร้าเลย
พูดอะไรก็ไม่เรื่องกูก็เรียกมึงว่าไอ้กระเทย แถบชอบตอบเธอ ตอบตอบตอบไม่ใช่ตอบตอบ ตอบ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  กูพามึงรู้เปล่าไอ้ เหี้ยนี่ ก็สุดๆมึงเนี่ยถ้ามึงไม่หยุดก็จะคำ ก็จะบอก
ไปทาแป้งก่อน
โอ้ยกูจะเกลียดมึงแล้วมึง ไม่หยุดได้แล้วกูมึงไม่ฉันชอบตอบตอบตอบผมอยาก อยู่เป็นไม่แก๊ง
ทาให้ดีทารักแร้มั้ง
เกลียดจน จะอะไรก็ไม่ได้
หลุมก็มาได้ไงวะ
ฮะ อะไรอ่ะ
โทรศัพท์
แล้วก็ชอบกิน ส้มตำโต๊ะโป๊จอนเที่ยงครูไม่ ชอบกินส้มตำไม่บอกครู ครูจับครูขัง มันดีนะโมที่ชอบกินต่อ ส้มตำ ไม่ใส่อะไรเลยแค่สีฟันเอาออก มันเกลียดที่สุด เพราะมันกิน แล้วมันกินไปเพื่อมันจะได้ แล้วพอมันกินไปก็ แต่ว่ามัน